บัตรที <tu i ro> ่นี่บัดที่นี่พัสดุเขาไปเบิ่งกันสมัยเขาสมัยเขาสี่สิบเจ็ดปีแหละฝนตกจังสี่คู่ผ้าเลียดเลยลูกนักเรียนวันนี้ไม่ต้องเรียนพัสดุนะมต้องมาตั้งเพืําน่วยการลรงเลียนบ่ต้องมาตั้งวัดลูกบักสอสอนไทยวัดหรือใช่เพื่อน่วยกันติเกียนมีอย่างแต่คู่ใหญ่โคโลแล้วคู่ใหญ่อันนี้มใส่ยังก่อนลูกภาษาไทยนะทับเพื่อนวยการ วงเลีบฝ่ายปฏิบัติการเหมือนฮานังเทีออยว่าอยากตะเขยอบรูนะเมื่อนี้สมัยพศเลียนซีสิบเจ็ดปีซีเจ็ดปีขึ้นหลังบมาเรี้ยงขดแมีงนะคู่คู่คู่ไปประตรงเรียนเอาเงินเดือนเขยากับให้พัฒนีนะเราบอกอ่ะครับพวกผมบัดนี้สมบสกากกับเพืนอย่งแล้วอย่เงแต่เสาหอดเทียงบัดขาบขาบสีมงเสาหาวสาวไปแล้วบ่มีแนวเหรียญนะบ่มีแนวเหรียญกับย้ไว้บัดทีนี้แล้แต่มันแล้แต่มันลก เมันไล่ออกลดหน้าโงก็มี่อยู่มันซ่อนสาดมันอย่างเคเวเฮยเบ้จำพ่อสักไว้ดีๆนะเจื่อพ่อสักไว้ดีๆอันซ่อนศาดตมันนอย่างเฮ้ยเบเป็นซ้อนซสามารถชกแต่าผู้แกแทนลัดสรเวลาพอสักวอาให้สิตายเขียดหลายออ ต้องเรียนก็ได้ซีโม่งคุณซีหา้าหกก็เรียนเดี๋ยวเลยต้องมาอ้างหรอกอ้างนั่นสก,กุลอ้างเด็กซอสซอสคนนั้นคนนี้เขยี้เว่ยแล้วไปเบิ้องนหนึ่งพยางค์าเบิางประเภทวา่าจะขวงคักอะไรเท่าไหร่เนี่เบืเ้องนีลูกเด้อ ที่จะขวางมีไปขายขายอันขุดขี้ดินเฮจะเอขายขุดขี้ดินอันอันก็แม่นขายขายขุดขี้ดินขายหินขายหินไปถมเมืองอยูด่ดอนถ้านี่เราอยากได้ขึ้นอยากได้ขึ้นครับเจ้าเด้สมุนีเนี่ยสมุนกอยเนี่ยไม่อนอมื่เมืองขี้หินเห็นปะนั่นแหละดี๋ยววัสสักเซเบิงเมืองขี้หิน,นเฮ้ยเอ้ แต่อีกซุ้มหนึ่งนั่นอยากขายให้ขายหน้าว่าได้เป็นคณะกรรมการเพราะท่าบอกใครว่าแค่เขียนเงินโครงสร้างของโรงงานมาแปดแสนล้านบาทแล้วเดี๋วเว็บบางหลานไว้หรอกหรอกบางหนานไว้นั่นแหละมีวัสดุมีได้พังโค่นบ่พังโค่นแล้วไปยิงบอกว่าเออขึ้นเลยขึ้นในรอบซีดาวเลย บ่แล้วเลื่อนเลยแหละเลื่อนให้เป็นสามดาวลอยเว้นนะี่แหละบ่แล้วค่อยลำบากเลยลูกวันที่นี่ใหญ่แล้วมากดคีย์จะมเหรอะแล้วปฏิบัติไปเรื่อยๆใหญ่ไหมลนะ่ะเพื่อรถมันเบรกแตกเนี่ยกูดป้อนขอบมุ่นเข้าไปนะหลายคนอยู่นี่แหละบ้านกูอยู่ซอนะน้ำซุสสอๆเนี่ยต้องเปลี่ยนไปคนอื่นดอกอีหล่ะ เฮเวย่างน้ำสลายสลายป่านมาที่กินขี้ซุ้มนึงเห็นเห็นมันออกทีวีฝุ่นก้มกาบตีนมันอยู่ฝุ่นเฮ้ยเวเอาหัดเงาน้ำสกุลสร้างเดียวหัดอีละไม่เอาหัดไล่ไปไลมม่มาแมงมันตกตกุ้งขึ้นเกา่า